สวัสดีค่ะ วันนี้ CHANEE Wedding จะพามาทำกางเกงขายาวนะคะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยกระดาษพับทางยาวนะคะ เหลือฝั่งตรงนี้เอาไว้สี่นิ้วห้านิ้วนะคะ สี่นิ้ว แล้วเราก็ติดเข็มหมุดไว้อย่าให้มันเลื่อนไปไหนได้นะคะ ไม่ให้กระดาษเลื่อน แล้วฝั่งซ้ายมือเรานี้จะเป็นปลายขานะคะ เรามาวัดความยาวจากปลายขา ขึ้นไปถึงเอว ถ้าเราใช้ความยาว สามสิบหก เราก็จะหักขอบไว้หนึ่งนิ้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ขอบใหญ่ๆ นิ้วครึ่ง เราก็จะหักขอบไว้นิ้วครึ่ง ตัวนี้ใช้หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียด แล้วแต่ขอบนะคะ ขอบใหญ่เท่าไหร่ก็หักไว้เท่านั้น ตรงนี้ก็จะได้เป็นเส้นเอว เส้นที่หนึ่งนี่คือเส้นเอว ฝั่งซ้ายมือนี่คือปลายขา ข้างบนนี่คือขวามือนี่คือทางเอว จากเอว จากเส้นเอวนะคะ ลงมาเท่ากับเป้าหารสองเป้าที่เราวัดได้เท่าไหร่ เป้าหารสอง เป้าหารสอง แต่เราจะไม่ใช้สุดนะคะ เราจะไม่ใช้สุดตรงนี้ เราหักขึ้นมาสี่นิ้ว ฝั่งนี้ก็เป้าหารสอง หักขึ้นมาสี่นิ้ว อันนี้คือเส้นเป้าเมื่อได้เส้นเป้าเราก็ขีดเอาไว้ จากเส้นเป้าถึงเส้นเอว อันนี้เราจะแบ่งสามส่วนนะคะ แบ่งสามส่วน สมมติว่าเก้าเราก็ได้ช่องละสาม แบ่งสามส่วนเป็นเส้นสะโพกเล็กกับสะโพกใหญ่อันนี้จะเป็นเส้นสะโพกเล็ก อันนี้คือเส้นสะโพกใหญ่นะคะ จากริมกระดาษริมกระดาษแผ่นบนนี้นะคะ วัดเข้ามาหนึ่งนิ้วกับห้าขีด หนึ่งนิ้วครึ่งกับอีกนิดนึงเนี่ยหนึ่ง หนึ่งนิ้วกับห้าขีด ขีดเส้นตรงลงมาเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเป้าหน้า ตรงนี้เข้าไป หนึ่งกระเบียดนะคะ จะได้เก็บช่วงเอวช่วงหน้าท้องหน่อยหนึ่ง จะได้แนบแนบ เสร็จแล้วเราก็โค้งนะคะ โค้งช่วงเป้าหน้า เราจะใช้มุมเล็กๆของนกแก้ว โค้งเป้าหน้านะคะ โค้งตรงช่องเล็กๆที่เป็นเป้าหน้านี่นะคะ ต่อไปเราก็จะมาวัดสะโพกตรงนี้คือกลางหน้านะคะ ตรงริมกระดาษนี่ไม่ใช่นะ ตรงนี้คือกลางหน้า ตรงเส้น ตรงนี้ใช้สะโพกหารสี่ สะโพกได้เท่าไหร่หารสี่ จากตรงเส้น ไปด้านข้างตะเข็บข้างหารสี่ บวกไปอีกหนึ่งกระเบียด ถ้าใครชอบสะโพกหลวมๆก็บวกได้เป็นครึ่งนิ้วเลยนะคะ แล้วจุดเส้นกลางขาจุดนี้เราจะไม่ใช้นะคะ เราจะใช้จุดที่ยังไม่ได้บวกนี้ ถึงริมกระดาษ แบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็วัดจากริมกระดาษเข้ามา จากริมกระดาษเข้ามาตรงจุดกลางขานี่ได้เท่าไหร่ แล้วก็วัดตรงนี้มันจะได้ขีดเส้นได้ตรง ตรงนี้จะเป็นจุดเส้นกลางขานะคะ เวลาเราวางผ้าเราจะวางเกณฑ์นี้จะได้ตรง ใช้เป็นเกณฑ์วางผ้า แล้วจากเส้นเป้าถึงปลายขา เราแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ ก็จะขยับขึ้นมาทางเส้นเป้า แบ่งครึ่งอยู่ตรงนี้ขยับมาทางเส้นเป้าสองนิ้ว ฝั่งนี้ด้วยนะคะ แบ่งครึ่งได้เท่านี้ขยับขึ้นมาสองนิ้ว เส้นนี้จะเป็นเส้นเข่านะคะ แล้วเวลาหารอบเข่ารอบเข่าที่เราวัดได้ ลบหนึ่งนิ้วก่อนแล้วก็หารสี่นะคะ วัดจากเส้นกลางขาออกมา ทางด้านข้าง แล้วก็วัดจากเส้นกลางขาออกมาทางฝั่งใต้ท้องขา อันนี้คือเข่า ลบหนึ่งก่อนแล้วก็หารสี่นะคะ ปลายขานี่ก็ทำเหมือนกัน เหมือนกับทำตรงเส้นเข่านี่นะคะ ปลายขาลบหนึ่งแล้วก็หารสี่ วัดจากเส้นกลางขาออกไปข้างละ เท่าที่หารได้นะคะ แล้วก็กลางขาวัดมาทางฝั่ง ท้องขาด้วยค่ะ แล้วเราก็มาตีเส้นจากเป้าหน้าเลยนะคะ เส้นนี้จะโค้งๆนิดนึง ใช้ไม้โค้งก็ได้หรือว่าใช้นกแก้วก็ได้นะคะ ไปถึงเส้นเข่า โค้งนิดนึง แล้วก็จากเข่าถึงปลายขานี่ใช้เส้นตรงค่ะ แล้วเราก็มาขีดเส้นด้านข้างด้วยนะคะ จากจุด ถึงจุด ตรงนี้เราใช้ไม้โค้งก็ได้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ไม้ตรงเราก็จะขีดแล้ว เอ็นไม้บรรทัดไปตามมือ จากเส้นเข่าถึงปลายขาก็ตรงเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นเส้นเอวนะคะ เอวอยู่ตรงนี้ตรงที่เรา หักเข้ามาแล้ว เอวหารสี่ จากจุดนะคะเอวหารสี่ จุดนี้ เอวหารสี่อยู่เท่านี้แล้วก็บวกเกล็ดออกไปอีกสองนิ้วครึ่ง เอาไว้ทำเกล็ดนะคะตรงนี้ถ้าอยากได้เกล็ดใหญ่ๆจีบใหญ่ๆก็จะบวกเพิ่มตามไป แล้วเราก็โค้งมาหาถึงกันเลยค่ะ โค้งจากจุดเอวที่หารสี่แล้วแล้วก็บวกเกล็ดแล้ว ขีดเส้นจากเอวลงไปหาเส้นสะโพกนะคะ ขีดลาดลาด แต่ว่าถ้ามันโป่งหรือว่ามันไม่สวยเราสามารถปรับแต่งได้นะคะ ตรงนี้จะโป่งๆนิดๆเราสามารถปาดได้ค่ะ ปาดให้ลาดลาดสวยๆ แล้วทีนี้เราก็มาทำเกล็ดค่ะ จากเส้นกลางขาตรงนี้ เราก็วัดออกมา ทางตะเข็บข้างครึ่งนิ้ว เกล็ดนี้จะเป็นเกล็ดแรกนะคะ เราก็วัดออกมาข้างละห้าขีดขวาห้าขีดซ้ายห้าขีด เราก็จะได้เกล็ดแรกนะคะ ความยาวของเกล็ดเราก็อยู่ที่เส้นสะโพกนะคะ เราจะทำเกล็ดเล็กหรือเกล็ดใหญ่ก็ได้นะคะ ถ้าทำเกล็ดใหญ่ๆจีบใหญ่ๆเราก็บวกเพิ่มออกไปอีกได้ ทำเกล็ดเล็กแล้วก็ลดได้ตรงนี้จะไม่ตายตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเกล็ดที่สอง จากริมเกล็ดนี้นะคะ ถึงริมสะโพกนี้ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแล้วเราก็จะได้เกล็ดกลางนี่นะคะกึ่งกลาง แล้วเราก็วัดไปข้างซ้ายครึ่งนิ้วแล้วก็ข้างขวาครึ่งนิ้ว ก็ได้เป็นเกล็ดที่สองนะคะ แล้วก็ขีดเป็นเกล็ดที่สองได้เลยค่ะ เส้นนี้เราจะยาวถึงสะโพกก็ได้หรือว่าจะสั้นกว่าก็ได้นะคะ นี่เราก็ได้สองเกล็ดแล้ว จาก เป้าหน้านะคะตรงกลางหน้าเป้าหน้าวัดเข้ามาสองนิ้วครึ่งค่ะ แล้วเราก็ขีดเส้นได้เลยนะคะ ไปถึงเส้นเป้าเลยตรงมุมนะคะมุมเส้นเป้า ของชิ้นหน้า จากเส้นเป้า เราวัดลงมาสามขีดนะคะ วัดลงมาสามขีด แล้วขีดออกไปให้ยาวๆเลยค่ะ ขีดออกไปให้ยาวอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเส้นเป้าหลังนะคะ ขีดให้เลยเส้นเอวด้วย ตรงนี้ขึ้นมา หนึ่งกระเบียดเออสามกระเบียดนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาสามกระเบียด เป็นเป้าหลัง จากตรงที่เราขีดขึ้นมานี้เอวหารสี่ เอวหารสี่อยู่ตรงนี้บวกเกล็ดอีก หนึ่งนิ้วครึ่ง เป็นสองเกล็ดนะคะ แล้วเราก็ขีดเส้นเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอวด้านหลังนะคะ แล้วทีนี้เรามาหาสะโพก สะโพกก็คือจากเป้าหลัง เป้าหลังตรงเส้นสะโพกสะโพกหารสี่แล้วก็บวกอีกหนึ่งกระเบียดนะคะ สะโพกหารสี่ได้เท่านี้ บวกไปอีกหนึ่งกระเบียด ตรงนี้นะคะบวกอีกหนึ่งกระเบียดหรือถ้าเราขี้เกียจเราก็วัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้ได้เลยนะคะ วัดจากเป้าหน้าอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนออกมาค่ะนี่ เลื่อนมาชิ้นหลังมันก็จะเท่ากัน แล้วเราก็โค้ง โค้ง โค้งไปถึงที่ตรงหัวเข่านะคะตรงเส้นเข่า โค้งไปตามเส้นเส้นเอวเส้นสะโพกแล้วก็เส้นเข่า ตรงนี้ถ้าเป็นไม้บรรทัดโค้งก็จะโค้งได้ดีนะคะ มือใหม่ใช้ไม้บรรทัดโค้งก็ได้ค่ะ เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แต่เราจะขีดเส้นเกล็ดชัดๆก่อนนะคะอันนี้คือเป็นเกล็ดชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหลังยังไม่ได้ทำเกล็ดตอนนี้เป็นเกล็ดชิ้นหน้าก่อน แล้วเราก็จะมาโค้งเป้าหลังนะคะ ใช้นกแก้วโค้งนกแก้วเราสามารถขยับได้นะคะขยับเบี่ยงให้ได้รูป ให้ได้โค้งสวยๆไม่ให้เป็นเหลี่ยม ไปที่เป้าหลัง ตรงขาตรงนี้เราด้านหลังเราทำชิ้นหลังอยู่นะคะตอนนี้ บวกออกมาหนึ่งนิ้ว เพราะว่าเราหักเอาไว้ตอนเมื่อตอนที่เราทำชิ้นหน้าหักไว้ หนึ่งนิ้วก่อนที่เราจะหารนะคะต่อไปเราจะมาเช็คเป้ากันนะคะ ถ้าใครมีขอบหนึ่งนิ้ว เราก็จะหักไว้สองนิ้วนะคะ ขอบหน้าหนึ่งนิ้วขอบหลังหนึ่งนิ้วเป็นสองนิ้วแต่ว่าตัวนี้ใช้ขอบหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะหักขอบเอาไว้สองนิ้วครึ่ง ก็เช็คไปเลยนะคะเช็คเป้าหน้าก่อน แล้วก็จับขึ้นมา ไล่ไปที่ขอบหลังนะคะเป้าที่เราวัดได้ เท่าไหร่ที่เราวัดตัวมามันก็จะไปหยุดที่ตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็จะโค้งได้ โค้งไปหาเส้น ตรงเข่านะคะโค้งไปหาเส้นเข่าที่เราวัดออกมาหนึ่งนิ้ว แล้วเราก็ตีตรงไปถึงปลายขาเลยค่ะ ปลายขาเราก็วัดออกมาจากชิ้นหน้าหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วเราก็จะมากลิ้งรอย เป้าหลังให้มันติดลงไปข้างล่างนะคะ แล้วเราก็จะตัดออกเลยค่ะตัดชิ้นหลังก่อนนะคะ ตัดชิ้นหลังออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัด ให้มันเหลือชิ้นหน้านะคะค่อยมาตัดทีหลังอีกทีหนึ่ง ท้องขาเราก็ตัดตัดพอดีเส้นนะคะ อันนี้คือเราตัดแผ่นข้างหลังแล้วเป็นชิ้นหลังแล้ว เราก็ต้องมาตัดแผ่นบนนะคะแผ่นบนก็ตัดเส้นในเป็นชิ้นหน้า ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นหน้านะคะ ตรงนี้เราก็ตัด ตรงเอวเราก็ตัดนะคะเอวที่ยื่นสูงไปคือแผ่นหลัง ด้านข้างด้านข้างเราก็ตัดนะคะด้านข้าง ตัดไล่ไปตามชิ้นหน้านะคะ ตามรอยเส้น เสร็จแล้วเราก็จะมา ขีดรอยนะคะที่เรากิ้งรอยเป้าหลังนี้ไว้ เราก็จะมาขีดไว้ให้เห็นชัดๆ อันนี้คือเป้าหลังนะคะที่เราจะต้องตัดออก ขีดไปตามรอยกิ้งที่เรากลิ้งไว้นะคะ แล้วเราก็ตัดออกเลยค่ะแล้วเราก็จะได้แผ่นหลังนะคะ แผ่นหน้านี่เราก็ตัดออกด้วยนะคะตรงเป้า อันนี้คือชิ้นหน้าเป้าชิ้นหน้าที่สั้นๆนี้ ทีนี้กลางขานี่เราจะ มาร์กไว้นะคะเอาไว้ทำเกณฑ์ตอนวางผ้าค่ะ เราก็มาร์กไว้แล้วเราก็เปิดขึ้นมาขีดรอยค่ะ จากจุดที่เรามาร์กไว้นี่นะคะขีดเส้นเส้นกลางขานะคะตรงนี้ ทีนี้เราก็จะมาทำเอวนะคะทำเกล็ด เกล็ดเราจากเป้าถึงตะเข็บข้างเราจะแบ่งสามส่วนเลยนะคะ เราก็จะได้ตำแหน่งเกล็ดสองเกล็ดนะคะ ความกว้างของเกล็ดแต่ละเกล็ดก็จะ สามกระเบียดนะคะ จากกึ่งกลางนี้ข้างละสามขีด ข้างละสามขีดก็เท่ากับสามกระเบียดนะคะ เป็นสองเกล็ด ความยาวของเกล็ด สองนิ้วครึ่งนะคะ ขีดตรงกลางนะคะกลางเกล็ดลงมาให้มันเป็นตั้งฉากกับเอวนะคะ พอเราได้เส้นกลางเส้นแรกแล้วเราก็ขีดให้เป็นเกล็ดสองเส้นได้เลยนะคะ ความยาวของเกล็ดสองนิ้วครึ่ง อย่าลืมนะคะเส้นกลางต้องตั้งฉากกับเส้นเอวนะคะ นี่แผ่นหลังเราก็ได้เกล็ดแล้ว สองเกล็ด เกล็ดข้างหลังจะเป็นเกล็ดเล็กๆแล้วก็สั้นๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำข้างหน้ากันนะคะตัดข้างหน้าลงมาหนึ่งกระเบียดนะคะ มุมหน้าตรงนี้เพื่อเก็บหน้าท้องเก็บ เก็บ เอวข้างหน้านะคะ แล้วเราก็ตัดออกเลย ถ้าเราทำซิปหน้าเราก็จะวัดจากเอวลงมานะคะ ห้านิ้วไม่เกินหกนิ้วนะคะตรงนี้ ตัวนี้ใส่หกใส่สิบหกนิ้วได้ก็ใส่สิบหกนิ้วนะคะ ถ้าเป้าสั้นๆเราก็ใส่สิบห้านิ้วก็ได้ ส่วนมากจะเป็นหกนิ้ว อยู่ตรงนี้นะคะเวลาตัดเราจะได้กลิ้งรอยไว้ด้วย แล้วเราก็จะมาทำรอยกระเป๋านะคะ กระเป๋าด้านข้าง เราก็วัดจากเอวลงมาก่อน วัดจากเอวลงมาสามกระเบียดก่อนนะคะ กระเป๋ากว้างเท่าไหร่กระเป๋ากว้างเราใช้หกนิ้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะเป็นชิ้นหน้า ชิ้นหลังเราก็จะทำเหมือนกันค่ะ วัดจากเอวลงมาสามกระเบียด กว้างหกนิ้วเหมือนกัน เวลาตัดเราจะได้กิ้งรอยมาร์กตรงนี้ไว้ได้ เวลาวางผ้าเราจะวางสลับหัวท้ายกันอย่างนี้นะคะแต่ต้องดูผ้าด้วยนะคะบางผ้าจะสลับไม่ได้ ทีนี้เราจะเช็คว่าเราใช้ผ้าเท่าไหร่ ตรงนี้เผื่อพับปลายขาด้วยนะคะ ตรงนี้เราได้ หนึ่งร้อยสี่เซนเราก็จะต้องเผื่อมานิดๆเผื่อเขาตัดผ้าเฉบ้างอะไรบ้าง ก็จะเป็นร้อยสิบเซนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง CHANEE Wedding ด้วยดีเสมอมานะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ